เขาว่าความเหนื่อยล้าทางจิตใจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่นั่นเป็นเรื่องโกหก คนส่วนใหญ่เชื่อว่า ความเหนื่อยล้า ความสับสน และความไม่ชัดเจน เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตามธรรมชาติ ความจริงที่โหดร้ายและเรียบง่ายคือ คุณกำลังสร้างความเหนื่อยล้าของคุณเองตั้งแต่เช้าตรู่ แล้วถ้าฉันบอกคุณว่ามีนิสัยอย่างหนึ่ง ทรงพลัง และถูกประเมินค่าต่ำเกินไป สามารถกำจัดความเหนื่อยล้าได้เร็วกว่ายาใด ๆ กาแฟ หรือการพักผ่อน ฟังดูไร้สาระใช่ไหม แต่สิ่งที่ดูไร้สาระมักเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตทั้งชีวิต เมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้นในตอนเช้า โลกยังคงเงียบสงบ และในขณะนี้เองที่หลายคนไม่รู้ตัวว่ากำลังยอมสละการควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ลองคิดดูสิว่า คุณตื่นขึ้นมาแล้ว ก่อนที่จะลุกจากเตียงด้วยซ้ำ ถูกถล่มด้วยความกังวล เรื่องค่าใช้จ่ายที่ค้างชำระ ข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน ความต้องการในการทำงาน หรือความทรงจำเกี่ยวกับความผิดพลาดในอดีตมากกี่ครั้งแล้ว มันเหมือนกับว่า โดยไม่รู้ตัว คุณได้อนุญาตให้ความคิดด้านลบ เป็นแขกคนแรกในปราสาทจิตใจของคุณ ฉันได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดและความล้มเหลวว่า ปราสาทนี้ต้องการการปกป้อง ถ้าคุณเปิดประตูให้กับศัตรู ความกังวล ความกลัว ข่าวร้าย ตั้งแต่เช้าตรู่ ส่วนที่เหลือของวันของคุณจะเป็นการต่อสู้เพื่อเรียกร้องดินแดนที่สูญเสียไป ลองนึกภาพดูสิ ถ้าคุณมีแก้วน้ำใสสะอาด และเมื่อตื่นขึ้นมา มีคนหยดพิษลงไป คุณจะดื่มมันไหม นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกับจิตใจของพวกเขา ความคิดแรกคือหยดแรกที่ปนเปื้อน หรือเสริมสร้างพลังงานของทั้งวัน จิตใจเมื่อตื่นนอนเหมือนกับพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ และสิ่งที่คุณปลูกในขณะนั้นจะงอกงามและทวีคูณตลอดหลายชั่วโมง ปลูกความไม่เป็นระเบียบ เก็บเกี่ยวความสับสน ปลูกความชัดเจน เก็บเกี่ยวทิศทาง นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้าก่อนเที่ยงวัน พวกเขาใช้พลังงานที่บริสุทธิ์และมีค่าที่สุดไปกับความคิดที่ดูดซับพลัง แทนที่จะสร้างพลังชีวิต ฉันจำช่วงเวลาที่มืดมนในชีวิตของฉันได้ เมื่อคำวิจารณ์และความล้มเหลวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกเช้าฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกพ่ายแพ้ เชื่อว่าทุกคนคาดหวังว่าฉันจะล้มเหลว การยอมจำนนต่อน้ำหนักนั้น ในขณะที่ฉันลืมตาขึ้นมา เป็นสิ่งที่เย้ายวนใจ แต่ฉันเข้าใจว่าถ้าฉันอนุญาตให้เป็นเช่นนั้น ฉันจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสู้ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจอย่างง่ายๆ แต่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ นั่นคือทุกเช้าก่อนสิ่งอื่นใด ฉันจะเลือกความคิดอย่างเดียวอย่างมีสติที่จะเสริมสร้างฉัน บางครั้งมันเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น วันนี้ฉันจะก้าวไปอีกขั้นเพื่อไปสู่เป้าหมายของฉัน บางครั้งมันเป็นความรู้สึกหวัง หรือแม้แต่ความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันทำสำเร็จมาแล้ว นิสัยนี้ที่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกวัน ไม่ได้สร้างความเข้มแข็งภายในของฉันขึ้นมาใหม่เท่านั้น แต่ยังสร้างความนับถือตนเองด้วย นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณเข้าใจ คุณมีอำนาจที่จะตัดสินใจคำสั่งแรกที่ให้กับสมองของคุณเมื่อตื่นนอน วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่กี่นาทีแรกของวันสร้างรูปแบบของคลื่นสมองกำหนดว่าคุณจะมีแนวโน้มที่จะมีความชัดเจน หรือการเสียสมาธิมากกว่า เมื่อคุณตื่นนอนและดำดิ่งลงไปในแจ้งเตือนหนี้สิน หรือความกังวลโดยตรง คุณกำลังเขียนโปรแกรมจิตใจของคุณเพื่อความเหนื่อยล้า แต่เมื่อคุณตื่นนอนและปลูกความคิดที่มีเจตนา เป้าหมาย วิสัยทัศน์เชิงบวก คุณจะให้ทิศทางที่ชัดเจนแก่สมองของคุณ เหมือนกับผู้บัญชาการที่กำลังจัดตำแหน่ง
หนึ่งกองทัพของเขาก่อนการต่อสู้ ตอนนี้ฉันเขาถามคุณว่า เช้าของคุณเริ่มต้นโดยอัตโนมัติบ่อยแค่ไหน ราวกับว่าคุณเพียงแค่ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ แล้วถ้าพรุ่งนี้ก่อนที่เท้าของคุณจะแตะพื้น คุณหยุดพักสัก สองถึงสาม วินาที หายใจเข้าลึกๆ และเลือกอย่างมีสติว่าคุณต้องการปลูกอะไรลงในใจของคุณ ลองจินตนาการดูว่ามันจะสร้างความแตกต่างได้อย่างไร ลองจินตนาการดูว่าตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกควบคุม ไม่ใช่ตัวประกันของความโกลาหลภายนอกอีกต่อไป แต่เป็นผู้สร้างพลังงานของคุณเอง การปฏิบัตินี้ทำได้ง่าย แต่ต้องใช้ระเบียบวินัย และเนื่องจากมันง่าย หลายคนจึงประเมินค่ามันต่ำเกินไป แต่ฉันรับประกันว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่วันของคุณเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทั้งหมดด้วย ความคิดแรกของตอนเช้าเป็นรากฐานของประสาทของคุณ ถ้ามันแข็งแกร่งไม่มีอะไรจะทำลายกำแพงที่คุณสร้างขึ้นได้ ถ้ามันอ่อนแอ ลมหายใจของปัญหาใด ๆ ก็เพียงพอที่จะโค่นล้มมัน คุณเต็มใจที่จะทดสอบสิ่งนี้ในวันพรุ่งนี้หรือไม่ เพียงแค่ไม่กี่วินาทีของเจตนาสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตด้วยปฏิกิริยา และการใช้ชีวิตด้วยจุดประสงค์ ความเหนื่อยล้าทางจิตใจไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงานมากเกินไป หรือความเร่งรีบในชีวิตประจำวันเพียงอย่างเดียว มันเติบโตอย่างเงียบๆจากน้ำหนักทางอารมณ์ที่คุณแบกอยู่บนเตียง ก่อนที่คุณจะลุกขึ้นด้วยซ้ำ มันคือความกลัวสิ่งที่อาจเกิดขึ้นผิดพลาด ความไม่มั่นคงเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ความทรงจำเกี่ยวกับความผิดพลาดในอดีต การเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่น แต่ละความคิดเห็นเหล่านี้เหมือนกับก้อนหินที่เพิ่มเข้าไปในกระเป๋าเป้สะพายหลังที่คุณสวมใส่ในขณะที่คุณตื่นนอน ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้าก่อนอาหารเช้า แต่มียาแก้พิษที่มีประสิทธิภาพสำหรับพิษนี้ นั่นคือความกตัญญู ความกตัญญูไม่ใช่แค่การคิดในแง่บวกเท่านั้น มันเป็นพลังทางจิตใจที่สามารถขับไล่ความกลัว และละลายความวิตกกังวลได้ ฉันได้เรียนรู้สิ่งนี้ในแบบที่ยากลำบาก เมื่อฉันสูญเสียโครงการที่ฉันลงทุนไปหลายปีในชีวิต เพื่อนๆที่เคยอยู่รอบๆตัวฉันก็ห่างเหินไป
คำวิจารณ์เพิ่มขึ้น และหลายคนรอการล่มสลายของฉัน ราวกับว่ามันเป็นการแสดงสาธารณะ ทุกเช้าฉันอาจเลือกที่จะจมอยู่กับความล้มเหลวนั้น แต่ฉันเข้าใจว่าถ้าฉันทำเช่นนั้น ฉันจะประณามตัวเองให้เข้าสู่วงจรแห่งความพ่ายแพ้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นฉันจึงสร้างกิจวัตรประจำวันขึ้นมาทันทีที่ฉันตื่นนอน ฉันจะแจงรายการทุกสิ่งที่ฉันยังมีอยู่ สุขภาพ ความรู้ ความกล้าหาญ และเหนือสิ่งอื่นใด โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ นิสัยนี้ไม่ได้ลบปัญหาออกไป แต่เปลี่ยนวิธีที่ฉันเผชิญหน้ากับพวกมันอย่างสมบูรณ์ ฉันหยุดรู้สึกเหมือนเป็นผู้แพ้ และเริ่มตื่นขึ้นมาทุกวันในฐานะที่ยังมีทรัพย์สินที่มีค่า ความกลัวและความกตัญญูไม่สามารถครอบครองพื้นที่เดียวกันในใจได้ เมื่อความกตัญญูเข้ามา ความกลัวก็จะจากไป ฉันเห็นบทเรียนนี้สะท้อนอยู่ในชีวิตของผู้ชายที่เผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายมากกว่าฉัน ตัวอย่างเช่น แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์นำชาติผ่านภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งที่ใหญ่และสงครามโลกครั้งที่สอง เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ในรถเข็นคนพิการ ซึ่งเป็นผลมาจากโรคโปลิโอ และถึงกระนั้นบรรยายที่โดดเด่นที่สุดของเขาไม่ได้เกี่ยวกับโศกนาฏกรรม แต่เกี่ยวกับความหวัง สิ่งเดียวที่เราต้องกลัวคือความกลัวเอง เขาประกาศ และวลีนั้นก็กลายเป็นเชื้อเพลิงสำหรับหลายล้านคน รูสเวลต์อาจยอมจำนนต่อข้อจำกัดทางกายภาพ และน้ำหนักของสถานการณ์ แต่เขาเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เขายังมีอยู่ นั่นคือจิตใจ วิสัยทัศน์ และความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ ตอนนี้ลองคิดถึงตัวคุณเอง บ่อยแค่ไหนเมื่อตื่นนอน จิตใจของคุณรีบไปที่รายการปัญหา แทนที่จะรับรู้สิ่งที่อยู่ในมือของคุณแล้ว บ่อยแค่ไหนที่คุณลืมว่า แม้จะมีหนี้สิน คุณก็ยังมีสุขภาพ พลังงาน ประสบการณ์ และโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ความลืมนี่เองที่เปลี่ยนชีวิตให้กลายเป็นวงจรแห่งความเหนื่อยล้า และความท้อแท้ วิทยาศาสตร์ยืนยันสิ่งที่ประสบการณ์ได้แสดงให้ฉันเห็นแล้ว การวิจัยด้านจิตวิทยาเชิงบวก เผยให้เห็นว่าการฝึกฝนความกตัญญูทุกวัน ช่วยลดระดับความเครียด ปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ และเพิ่มความรู้สึกที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ผู้คนที่รักษาความเคยชินในการบันทึก หรือไตร่ตรองถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึกขอบคุณ นั้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะความกตัญญูจัดระเบียบวิธีที่สมองตีความเป็นจริง แทนที่จะยึดติดกับสิ่งที่ขาดหายไป มันเรียนรู้ที่จะรับรู้ถึงทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว ถ้าคุณต้องการรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ ฉันขอเสนอความท้าทายง่ายๆ นั่นคือใน เจ็ด วันถัดไป ก่อนลุกจากเตียง เลือก สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ พวกมันไม่จำเป็นต้องเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อาจเป็นความจริงที่ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณมีคนที่ห่วงใยคุณ คุณมีความสามารถ หรือเพียงแค่โอกาสที่จะลองอีกครั้ง ทำซ้ำสิ่งนี้ทุกวัน คุณจะสังเกตเห็นว่า ทีละเล็กทีละน้อย ร่างกายของคุณตื่นขึ้นมาเบาขึ้น ราวกับว่าภาระที่มองไม่เห็นที่ติดตัวคุณไปได้ถูกยกออกไป ความเหนื่อยล้าของสมองไม่ใช่แค่การขาดการพักผ่อนทางกายภาพเท่านั้น มันเป็นผลมาจากจิตใจที่มึนเมาด้วยความกลัว ความกตัญญูคือยาที่ชำระล้าง เสริมสร้าง และจุดประกายความกล้าหาญขึ้นมาใหม่ เมื่อคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยนิสัยนี้ ไม่ว่าการต่อสู้จะหนักหนาสาหัสแค่ไหน คุณก็ลุกขึ้นมาโดยความมั่นใจว่าคุณไม่ได้ว่างเปล่า คุณมีสมบัติอยู่ภายในตัวคุณที่อุปสรรคใด ๆ ก็ขโมยไปไม่ได้ จิตใจมนุษย์มีลักษณะที่น่าสนใจ นั่นคือมันไม่แยกแยะอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่คุณประสบการณ์อย่างรุนแรงในจินตนาการของคุณ กับสิ่งที่คุณประสบในความเป็นจริง ดังนั้นเมื่อคุณฉายภาพแห่งชัยชนะอย่างชัดเจน สมองของคุณก็จะเริ่มเชื่อฟังภาพนั้น ราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันได้เรียนรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าการเห็นภาพแห่งชัยชนะก่อนที่จะลงมือทำไม่ใช่การหลบหนีความเป็นจริง แต่การเตรียมตัวอย่างเงียบๆ ที่เปลี่ยนความท้าทายใด ๆ ให้กลายเป็นดินแดนที่คุ้นเคย เฮนรี่ ฟอร์ดเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้ง ก่อนที่จะแตะต้องชิ้นส่วนรถยนต์สักชิ้นเดียว เขาก็ได้สร้างรายละเอียดทุกอย่างในใจของเขามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อเขาเคลื่อนย้ายจากจินตนาการไปสู่การปฏิบัติ ในขณะนั้นไม่มีที่ว่างสำหรับข้อสงสัยหรือการประดิษฐ์คิดค้น สิ่งที่ดูเหมือนเป็นการกระทำที่กล้าหาญสำหรับหลายๆ คน เป็นเพียงการปฏิบัติตามบทในใจที่ซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับเขา ผลลัพธ์คือหนึ่งในวิวัฒนาการทางอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ฉันเองก็ใช้นิสัยนี้ในช่วงเวลาสำคัญ ฉันจำการประชุมที่ความต่อเนื่องของโครงการทั้งหมดขึ้นอยู่กับความสามารถของฉันในการโน้มน้าวใจผู้นำที่เข้าร่วมการประชุม ก่อนการประชุมไม่กี่วัน ฉันหลับตาและเห็นตัวเองอยู่ในห้อง ฉันเห็นใบหน้าที่ตั้งใจฟัง ได้ยินคำถาม รู้สึกถึงแรงกดดันในอากาศ แต่ในวิสัยทัศน์ของฉัน ฉันตอบอย่างมั่นใจแล้ว ฉันเห็นสีหน้าแห่งความเห็นชอบปรากฏขึ้นแล้ว ฉันรู้สึกถึงความโล่งใจของชัยชนะแล้ว เมื่อช่วงเวลา
วันจริงมาถึงไม่มีที่ว่างสำหรับความลังเล มันรู้สึกเห็นเหมือนกับการเล่นซ้ำฉากที่เล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนจิตใจของฉันยอมรับมันว่าเป็นความจริง ความกลัวที่ทำให้เป็นอัมพาตซึ่งครอบงำหลายคนนั้นหายไปอย่างสิ้นเชิง นี่คือประเด็นสำคัญ คนส่วนใหญ่สูญเสียพลังสร้างสรรค์นี้โดยการจินตนาการถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเท่านั้น บ่อยแค่ไหนที่คุณซ้อมความล้มเหลวในหัวของคุณ การจินตนาการถึงการโต้เถียงที่ไม่เคยเกิดขึ้น การปฏิเสธที่ไม่ได้เกิดขึ้น ความพ่ายแพ้ที่ไม่เคยมีอยู่ นิสัยนี้จะทำให้พลังงานลดลง ความมั่นใจลดลง และทำให้ความกลัวมีที่ยึด แต่ถ้าคุณใช้กลไกเดียวกันในการซ้อมชัยชนะ เพื่อที่จะเห็นตัวเองเอาชนะอุปสรรคและบรรลุเป้าหมาย จิตใจของคุณจะกลายเป็นพันธมิตรแทนที่จะเป็นศัตรู
วิทยาศาสตร์ได้ยืนยันสิ่งที่ผู้บรรลุผลงานที่เป็นผู้นำหลายคนรู้โดยสัญชาตญาณ งานวิจัยทางด้านระบบประสาทแสดงให้เห็นว่า เมื่อเราฝึกฝนการกระทำใด ๆ ในใจ ไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อหน้าสาธารณชน หรือการเคลื่อนไหวทางกายภาพ สมองจะกระตุ้นบริเวณที่คล้ายคลึงกับการฝึกฝนจริง นั่นหมายความว่าการสร้างภาพในใจเป็นการฝึกฝนอย่างแท้จริง การนึกภาพความสำเร็จในใจจะช่วยเสริมสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาททำให้คุณพร้อมรับมือกับสถานการณ์จริงได้ดียิ่งขึ้น ลองนึกภาพว่าคุณตื่นขึ้นมาก่อนที่จะลุกจากเตียง ให้เลือกสถานการณ์ที่ท้าทายที่คุณจะต้องเผชิญในวันนั้น อาจจะเป็นการสนทนาที่ยากลำบาก งานที่คุณรู้สึกหนักใจ หรือการตัดสินใจที่คุณผลัดมาโดยตลอด หลับตาลงและใช้เวลาอยู่กับสถานการณ์นั้นในใจ เห็นตัวเองที่เข้มแข็ง รู้สึกมั่นใจ รับรู้ถึงผลลัพธ์ที่ดี ทำซ้ำเช่นนี้ทุกวันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ คุณจะสังเกตเห็นว่าความลังเลลดลง ความวิตกกังวลลดน้อยลง และพลังงานของคุณเพิ่มขึ้น ผมบอกคุณจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยว่า ผู้ที่เห็นตัวเองชนะจะไม่กลัวสนามรบ พวกเขาเพียงแค่ลงมือทำในสิ่งที่จิตใจยอมรับว่าเป็นความจริงแล้ว มันเหมือนกับการเดินบนเส้นทางที่คุ้นเคย แทนที่จะไปผจญภัยในความมืดมิด ความกลัวซึ่งเป็นอุปสรรคที่เอาชนะได้ยากสำหรับหลาย ๆ คน จะกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบเบา ๆ เท่านั้น ความลับอยู่ที่การใช้เวลาช่วงแรก ๆ ของวัน ซึ่งจิตใจของคุณเปิดรับมากที่สุด ในการปลูกฝังภาพอย่างชัยชนะ ณ ขณะนี้สมองจะยอมรับคำสั่งที่ลึกซึ้งขึ้น จินตนาการจะเปลี่ยนเป็นคำสั่ง และอนาคตจะเริ่มถูกสร้างขึ้น หากคุณเห็นตัวเองล้มเหลวอยู่เสมอ ก็ไม่น่าแปลกใจที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า หมดแรง และไม่มีทิศทาง แต่ถ้าคุณเริ่มต้นแต่ละเช้าด้วยการเห็นตัวเองประสบความสำเร็จ เผชิญหน้าและเอาชนะความท้าทาย สิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ จะเริ่มกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกภายนอกจะเพียงแค่ตามรอยทางที่คุณสร้างไว้ภายในใจของคุณเอง มีบางอย่างที่ดูเหมือนเวทมนต์เกี่ยวกับช่วงเวลาแรก ๆ ของตอนเช้า ช่วงเวลาสั้นๆ และเงียบสงบที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันมีอยู่ แต่กลับเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับผู้ที่เลือกใช้ประโยชน์จากมัน เมื่อโลกยังคงหลับไหล จิตใจจะแจ่มใสและเปิดรับมากขึ้น สามารถสร้างการเชื่อมโยงที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในระหว่างวัน ผมรู้สึกเช่นนี้หลายครั้ง ในช่วงเวลาที่ผมต้องจัดระเบียบความคิดที่ซับซ้อน กำหนดโครงสร้างความคิด หรือตัดสินใจที่สำคัญ การตื่นแต่เช้าก่อนเสียงดัง และความต้องการจากภายนอก ทุกอย่างไหลลื่นและเข้มข้น ราวกับว่าผมเข้าถึงส่วนหนึ่งของสติปัญญาของตัวเอง ที่ยังคงอยู่อย่างเฉื่อยชาในระหว่างวัน ผมจำเช้าวันหนึ่งได้ดี ที่ผมแยกตัวไปอยู่ที่กระท่อมเล็กๆ โดยไม่มีโทรศัพท์ หนังสือพิมพ์ หรือสิ่งรบกวนใด ๆ อากาศหนาวเห็บ แต่จิตใจของผมกลับรู้สึกอบอุ่นด้วยความสร้างสรรค์ ไอเดียแต่ละอย่างปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ราวกับจับต้องได้ ในช่วงเวลานั้น ผมสามารถสร้างโครงสร้างบทต่างๆ ของโครงการ ที่ถ้าผมพยายามทำในตอนบ่าย คงไม่สามารถทำออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นนี้ ในความเงียบสงบอย่างแท้จริงนั้น ผมเข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของผมตลอดไป เช้าไม่ใช่แค่การเริ่มต้น แต่เป็นประตูสู่การเข้าถึงทรัพยากรภายในที่มองไม่เห็นตลอดทั้งวัน โทมัส เอดิสันให้คุณค่ากับช่วงเวลานี้ของวันอย่างแม่นยำ ก่อนที่จะเริ่มการทดลองใด ๆ เขาจะใช้เวลาช่วงแรก ๆ ในการวางแผน นึกภาพผลลัพธ์ และปรับแต่งรายละเอียดทุกอย่างในใจ โดยปราศจากการแทรกแซงจากภายนอก นี่ไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่เป็นกลยุทธ์ ขณะที่คนอื่นๆ เริ่มวิ่ง เขากำลังอยู่ข้างหน้าแล้ว ราวกับว่าเขาเดินไปหลายก้าวแล้วก่อนการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ พลังของช่วงเวลาเงียบสงบเหล่านี้ยิ่งไปกว่าความคิดสร้างสรรค์ มันยังเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางอารมณ์และจิตใจ เมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยตัวคุณเอง ห่างไกลจากแรงกดดันทางสังคม การรบกวน เสียงดัง และความคาดหวังจากภายนอก คุณสามารถสร้างโครงสร้างความคิดของคุณได้โดยไม่ถูกทำให้เสียสมาธิ คุณสามารถกำหนดเจตนารมณ์ที่ชัดเจน วางแผนการกระทำ ตรวจสอบเป้าหมาย และเสริมสร้างความมั่นใจของคุณได้ ผมขอถามคุณว่า คุณเคยตื่นขึ้นมา และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็ตอบสนองต่อความต้องการของผู้อื่น หรือจมอยู่กับความกังวลที่ไม่ใช่ของคุณอยู่แล้วกี่ครั้งแล้ว การใช้เวลาช่วงแรก ๆ เหล่านี้ให้กับตัวเอง คุณจะกำหนดจังหวะของวัน แทนที่จะถูกวันกำหนด มันเหมือนกับการครอบครองดินแดนเงียบสงบ ที่มีเพียงคุณเท่านั้นที่คุมได้ ผมจำอีกครั้งหนึ่งได้ ที่ผมอยู่ที่ดีทรอยต์และเผชิญกับโครงการที่ท้าทายอย่างยิ่ง การวิจารณ์เพิ่มสูงขึ้น แรงกดดันทางการเงินรุนแรง และความสงสัยในตัวเองดูเหมือนจะยิ่งใหญ่กว่าที่เคย การตื่นนอนแต่เช้า ก่อนกาแฟ ก่อนข้อความแรก และโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้ผมสามารถจัดระเบียบแต่ละขั้นตอนในใจได้ ผมสร้างภาพวิธีแก้ปัญหา คาดการณ์อุปสรรค และทันใดนั้น ภาระก็ดูเหมือนจะรับได้ ความกระจ่างที่ผมได้รับในช่วงเวลาเงียบสงบเหล่านั้นทำให้ผมสามารถกระทำด้วยความมั่นใจ และในวันนั้นเปลี่ยนสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นความก้าวหน้าที่เป็นรูปธรรม นี่คือผลกระทบสะสมที่ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่กลับทำให้เกิดความแตกต่างทั้งหมด จิตใจที่จัดระเบียบก่อนที่โลกจะตื่นขึ้นมาทำหน้าที่เหมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนทั้งวัน ลองท้าทายตัวเองดูสิ ตื่นนอนก่อนเวลาปกติ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นเวลา เจ็ด วัน และใช้เวลา สิบห้า นาทีแรกอย่างพิเศษกับสิ่งที่บำรุงจิตใจ และจุดประสงค์ของคุณ เขียนเป้าหมายของคุณลงไป สร้างภาพเป้าหมายของคุณ หรือจัดระเบียบงานที่ซับซ้อนในใจ นี่ไม่ใช่เรื่องของพลภาพในทันที แต่เกี่ยวกับการสร้างความกระจ่าง พลังงาน และความมั่นใจที่จะแพร่กระจายไปทั่วทั้งวัน คุณจะสังเกตเห็นว่าในตอนท้ายของสัปดาห์ จิตใจของคุณจะมุ่งเน้นมากขึ้น การตัดสินใจของคุณจะเร็วขึ้น และความรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจจะลดลงอย่างมาก สิ่งที่หลาย ๆ คนไม่เข้าใจ คือช่วงเวลาเงียบสงบเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนกับการฝากเงินพลังงานทางจิตใจและอารมณ์ ยิ่งคุณลงทุนมากเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็ยิ่งมากขึ้นในทุก ๆ ด้านของชีวิต นอกจากนี้ยังมีมิติทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งต่อนิสัยนี้ การอุทิศเวลาช่วงแรก ๆ ของวัน
กับตัวเอง คุณจะสร้างพันธสัญญาที่เงียบสงบกับตัวเองว่า ฉันควบคุมความคิดของฉันก่อนที่โลกจะพยายามควบคุมมัน จิตใจที่ปราศจากเสียงรบกวนจากภายนอก จะอุดมสมบูรณ์ สามารถสร้างความเข้าใจที่ไม่เคยปรากฏขึ้นในระหว่างความวุ่นวายของวัน ในช่วงเวลานี้เองที่วิธีแก้ปัญหาเก่าๆที่ไม่คาดคิดจะปรากฏขึ้น ไอเดียสำหรับโครงการใหม่ๆ และแม้แต่ความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง ผมเคยเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น แฟรงคลิน ดี โรสเวลล์ ผู้ที่เผชิญกับประเทศชาติที่ตกอยู่ในภาวะวิกฤตและสงคราม หรือเฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ที่สร้างภาพรถยนต์ของเขาในใจก่อนที่จะสัมผัสกับวัตถุดิบด้วยซ้ำ พวกเขาเข้าใจโดยสัญชาตญาณว่าช่วงเวลาแรก ๆ ของวันนั้นมีความสำคัญต่อทุกสิ่งทุกอย่าง วิทยาศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์สิ่งนี้ การศึกษาทางด้านระบบประสาท แสดงให้เห็นว่าสมองของมนุษย์หลังจากตื่นนอนใหม่ ๆ นั้น แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการเรียนรู้ที่มากขึ้น จิตใจเปิดรับความคิดเชิงบวก และการวางแผนเชิงกลยุทธ์มากขึ้น ในทางกลับกัน เมื่อคุณจมอยู่กับความต้องการจากภายนอกทันที สมองของคุณจะตอบสนองต่อความเครียดและแรงกดดัน ปล่อยคอร์ติซอล ซึ่งทำให้การโฟกัส ความจำ และการตัดสินใจลดลง กล่าวอีกนัยหนึ่ง ช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรอง การวางแผน และการสร้างภาพที่เงียบสงบเหวเหล่านั้นทำหน้าที่เหมือนการรีเซ็ตประจำวัน ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มผลผลิต แต่ยังช่วยรักษาสุขภาพจิตและอารมณ์ ลองนึกภาพว่าคุณตัดสินใจที่จะเดินตามเส้นทางนี้ ตื่นนอนแต่เช้า ใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในการวางแผน การสร้างภาพ หรือการไตร่ตรองอย่างมีสติ คุณไม่ได้แค่ได้รับเวลา คุณกำลังได้รับความกระจ่าง และการควบคุมอารมณ์ พลัง และการกระทำของคุณ คุณกำลังสร้างรากฐานที่มั่นคงที่จะอยู่กับคุณตลอดทั้งวัน ทำให้ความท้าทายแต่ละอย่างง่ายขึ้น การตัดสินใจแต่ละครั้งชัดเจนขึ้น และโอกาสแต่ละครั้งเด่นชัดขึ้น
ข้อได้เปรียบที่เงียบสงบของตอนเช้าก็คือ ช่วงเวลาที่เวลาเหมือนจะขยายออกไป ความคิดไหลลื่น และคุณเริ่มต้นวันก่อนคนส่วนใหญ่ที่ยังคงติดอยู่ในห้วงนิทรา ความกังวล และความสับสนทางจิตใจ หากคุณต้องการกำจัดความเหนื่อยล้าทางจิตใจ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ และควบคุมชีวิตของคุณ คุณก้องทำให้เป็นนิสัยที่ไม่ต่อรอง นี่ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นปรัชญาชีวิต การมุ่งมั่นต่อตัวเอง โดยการอ้างสิทธิ์ในช่วงเวลานี้เป็นของตัวเอง คุณไม่เพียงแต่ยกระดับความกระจ่างทางจิตใจและอารมณ์ แต่คุณยังได้รับข้อได้เปรียบที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ เพราะผู้ที่เรียนรู้ที่จะให้คุณค่า และสำรวจความเงียบสงบของตอนเช้า ผู้ที่เรียนรู้ที่จะปกป้องช่วงเวลาแรกๆเห็นเหล่านี้กำลังสร้างความสำเร็จของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทำนายได้ และทรงพลัง ช่วงเวลาแรก ๆ ของตอนเช้าของคุณ ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแห่งการตื่นนอน แต่เป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมพลังงานทางจิตใจ อารมณ์ และความคิดสร้างสรรค์ของคุณตลอดทั้งวัน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปกป้องช่วงเวลาเหวเหล่านี้ จิตใจของคุณจะไม่ใช่ตัวประกันของความวุ่นวายอีกต่อไป และจะกลายเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการกระทำของคุณทุกอย่าง และเชื่อผมเถอะว่านี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่ในทางทฤษฎี ในขณะที่คุณกำลังไตร่ตรองเรื่องนี้อยู่ คุณอาจจะตระหนักว่าวิดีโอต่อไปที่จะปรากฏบนหน้าจอของคุณ จะเป็นอีกขั้นหนึ่งในเส้นทางแห่งวิวัฒนาการนี้ ในวิดีโอนี้เราจะปีนขึ้นไปสูงกว่าเดิม ขยายปัญญาของคุณ และเสริมสร้างนิสัยที่จะทำให้คุณเป็นคนดีกว่าที่คุณเคยคิดไว้ ผมตื่นเต้นที่จะได้พบคุณที่นั่น เดินทางด้วยกัน และช่วยให้คุณบรรลุความกระจ่าง พลังงาน และความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่อุทิศเวลาครั้งนี้ให้กับตัวเอง และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป